สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะประจำวันที่ 14 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 57 58 59 80 81 82 85 86 89 นะ จับคู่ก็ 58 69 56 89 59 68 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 36 37 39 นะ 70 71 73 75 79 จับคู่ก็ 36 47 34 67 37 46 นะ 371 573 460 แล้วก็ 674 นะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ จับคู่ลุ้นเอานะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ